เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Dawn of Zombies นะครับผมพอดีฟาร์มของไปเพื่อนๆนะครับผมค่ายโจรมาขึ้นมานะครับถือโอกาสอัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุยที่ค่ายโจรกันเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะ เป็นที่ฟาร์มที่ดีเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่ เอาล่ะพอเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผมมีปืนกับไอ้ตัวเม่นนะเพราะว่าต้องเออจริงๆว่าจะใช้ตัวเม่นเลยนะครับแต่ว่าเอาตัวเม่นไว้ใช้กับตัวบอสดีกว่านะครับเอาปืนธรรมดายิงมันก่อนดีกว่าพวกนี้ โอเคมันน่าจะยิงง่ายอยู่นะครับพวกนี้ ไม่ได้ยิงยากสักเท่าไหร่เดี๋ยวยิงมันก่อนโอเคใกล้จะตายแล้วนะครับผมโอเคพยายามเล็งแต่ละตัวนะเหมือนเดิมนะครับผม เล็งแต่ละตัวห้ามให้มันมารุมเรานะครับโอเคหมดแล้วเดี๋ยวก่อนจะเก็บนะครับเดี๋ยวไปทำการฆ่าพวกที่เหลือก่อนนะครับน่าจะมีประมาณสี่ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด โอเคตัวนี้ยิง แลกกันเลยนะครับ อ่านี่ตัวสุดท้ายเอ้ยอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บจะถอยก่อนถอยก่อนโอเคนี่นี่เอ้ยอืมนี่ยิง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  โอเคจริงๆไอ้ปืนเนี้ยมัน damage น้อยนะแต่ว่ามันยิงรัวได้นะครับผมมันจะมีปืนหนึ่งนะครับที่ผมเอามาด้วยนะเป็นปืนสั้นนะ damage ประมาณหนึ่งร้อยนะครับผมยิงเอ่อได้ทีละนัดนะครับแต่ก็ เอ่อสามารถไอ้นี่ได้นะครับผมโอเค โอเคมาแล้ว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 นี่มาแล้วอุ้ยอืมอย่าพึ่งสิเฮ้ยยิ้มก่อนยิ้มก่อนอุ้ยยิ้มก่อนยิ้มก่อน โอเคแต่แล้วนะนะ เออเอาดิเอาดิเอาดิเข้าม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 าดิ อุ้ยไม่โดนเว้ย ไปไหนละเอ้ยเอ้ยโยโยโย โยโวโวโวมันลุมว่ะมันลุมว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะครับเปลี่ยนปืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มก่อนยิ้มก่อนไอ้ตัวนี้ไม่ได้ขอเปลี่ยนปืนก่อนเลยก็แล้วกันไอ้ตัวเม่นอยู่ไหนโอเคอยู่นี่อยู่นี่เอ้ยเอาสิเจ็ดร้อยไปดิเอาดิตัวนี้ตัวนี้โอเคได้แล้วได้แล้วยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเอาหัวหน้าก่อนเพราะว่าไอ้หัวหน้ามันอยู่ข้างหน้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยอืมเปลี่ยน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  โอเคเดี๋ยวนะโอเคได้ปืนตัวนี้นะผมเดี๋ยวจะเอาปืนตัวนี้นะ damage มันสูงดีนะครับประมาณสองร้อยเลยเชียว ฮานี่ประมาณสองร้อยนะครับผมปืนสั้นจะดีกว่าปืนไอ้ปืนรัวนะครับเพราะว่าปืนรัวมันยิงหลายนัดไงไอ้ตัวนี้มันยิงเทียนัดนะครับแต่เราต้องวิ่งอ้อมนะเพราะว่าเออเข้าใกล้มันไม่ได้นะครับ เข้าใกล้มันตีเราลด damage สองร้อยเลย โอเคนี่ นี่แต่สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่เลเวลไม่สูงมากนะครับแนะนำให้เอาธนูดีกว่านะครับตัวนี้ โอเคธนูก็จะช่วยได้เยอะนะครับไม่ธนูก็หน้าไม้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะอุปกรณ์ที่สามารถตีห่างๆได้นะครับผมใกล้จะตายแล้วใกล้จะตายแล้ว โอเคเดี๋ยวนี่เอาดิเอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิลดลงทีละสองร้อยนะครับพยายามอย่าให้มันตีได้พวกนี้ โอเคเอ้ยถ้าจะกำจัดหัวหน้าได้นี่ลูกน้องก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไอ้ตัวนี้โอเคเรียบร้อยได้แล้วได้แล้วโอเคหืมลาบปากเลยทีเนี้ยโอเคเรียบร้อยเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิลดทีละสองร้อยหมดไหมเอ้ยอีกคนหนึ่งว่ะโอเคเอ้ยได้ผ่านเกมประจำวันอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวอ่าน่าจะหมดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวฟาร์มของกันก่อน ตัวนี้ได้อะไรบ้าง โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของกันก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะกลับบ้านกันนะครับผมโอเค ตอนนี้ผมก็ถือว่าได้ของมาเยอะนะครับผมโดยเอ่อไอ้วัตถุลึกลับนี่เรายังเปิดไม่ได้นะ เราต้องไปใช้เครื่องจำแนกก่อนนะครับ เครื่องจำแนกผมก็ยังสร้างไม่ได้อีกนะ ก็มีของดีอยู่ประมาณ สองสาม ชิ้นนะ ไอ้ตัวปืนนี่ผมเอามาเองนะครับผมไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวเอ่อ ไอ้ตัวถุงพลาสติกเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำดีกว่า ไว้ให้เราเก็บขี้ดีกว่านะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับผม โอเค ผมก็จะเอาไอ้ถุงที่ได้มาเมื่อกี้นี้นะครับผมมาใส่ที่ห้องส้วมนะครับผมเพื่อให้เราผลิตเป็นมูลนะครับไว้เอ่อไว้ เกี่ยวกับการคราฟเอ่อต้นฝ้ายนะครับไม่ใช่ต้นปาล์มนะครับผมตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ต้นปาล์มนะมันต้องใช้ถุงอย่างละอันนะครับผมใช้ถุงและเมล็ดนะครับผมอ่ะใช้ขี้กับเมล็ดนั่นเองนะครับผมมาทำต้นปาล์มนะครับโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับต้องของมาเก็บก่อน ชุดเสียดาย